สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับช่องกระต่ายสายชิลอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวทำบุญสไตล์สายมูอย่างเรานะ ที่นี่ก็คือวัดพระบรมธาตุอำเภอบ้านตากจังหวัดตากนะคะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะ อันดับแรกเลยใครไม่รู้จะไปตรงไหนมาดูแผนที่ได้เลยค่ะ เขาก็จะมีบอกนะ ว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจที่ขึ้นชื่อในจังหวัดตากเนี่ยอยู่ตรงจุดไหนบ้างนะคะ นี่เลย วันนี้เรามาวัดพระบรมธาตุนะคะ ที่ท่องเที่ยวมีเยอะมากมายเลยนะคะ ในหลายๆอำเภอในจังหวัดตากนะคะ เช่นน้ำพุร้อนแม่กาสา ดอยสอยมาลัย ผาสามเงา น้ำตกเขื่อนภูมิพลอะไรอย่างนี้นะคะ มีเยอะแยะมากมายเลย ใครที่ผ่านตัวเมืองตาก แล้วก็อยากเที่ยวจังหวัดตาก ก็สามารถ search Google ได้เลยนะคะ ที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลย สามารถมาเที่ยวชมได้นะคะ เป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ เมืองตากอาจจะร้อนสักนิดหน่อย แต่ว่าสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละที่สวยงามมากๆค่ะนี่นะคะ บรรยากาศรอบๆนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพิพิธภัณฑ์โบราณนะคะ ด้านนอกนะ เดี๋ยวเราจะพาไปถวายสังฆทานด้านในกันค่ะ นี่เลยเดินตรงเข้ามา ก็จะเจอกับจุดบริการที่เขารับต้มไข่แก้บนด้วยนะคะ ที่นี่นะ นี่ ที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ ทุกคน ด้านในวัดนี้จะมีองค์หลวงพ่อทันใจนะคะ ที่ชาวบ้านเขานิยมมาสักการะขอพรนะคะ เพราะว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยค่ะ และจุดนี้ก็เป็นจุดบริการเครื่องถวายสังฆทาน เครื่องแก้บนต่างๆนะคะ เขาจะเตรียมไว้ให้เราเลยนะ สะดวกมากๆเลยค่ะหลังจากถวายสังฆทานเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมไปสักการะองค์หลวงพ่อทันใจด้านในกันนะคะ อันนี้ในส่วนของด้านหน้าบริเวณสถานที่ถวายสังฆทานนะคะ พระบรมสารีริกธาตุนะคะ สามารถกราบไหว้สักการะขอพรได้นะคะ บรรยากาศวันนี้ดีมากๆเลยค่ะทุกคน ถึงแม้ว่าแดดจะแรงแต่ว่าภายในวัดนี่แบบอากาศเย็นสบายมากๆเลยค่ะนี่เลย สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน ส่วนตัวแล้วมาที่นี่หลายครั้งมากๆเลยนะคะ แต่ละครั้งที่มาก็จะให้ความรู้สึกแตกต่างกันไปเนาะ แล้วก็ทางวัดได้บูรณะ ปรับปรุงตกแต่งต่อเติม ช่วงนี้สวยมากๆเลยค่ะ นี่เลย แต่ละจุดที่เราเดินผ่านก็จะมี บริเวณที่เขาจัดไว้ให้เราสามารถร่วมทำบุญได้ตามจิตศรัทธาเลยนะคะทุกคน สะดวกไปกว่านั้นก็คือสแกน คิว อาร์ Code ได้ค่ะ นี่เลย อันนี้เราก็จะมา ทำบุญ ตามวันเกิดนะคะ มาถึงในส่วนของด้านในนะคะ บริเวณกราบสักการะขอพรองค์หลวงพ่อทันใจนี่เลยของแก้บนก็มีให้เห็นประปรายนะวันนี้ วันนี้คนน้อยนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะ แล้วก็เรามาทุกครั้งก็จะไม่ลืมเติมน้ำมันตะเกียงในตรงนี้นะคะ ในส่วนของ เติมน้ำมันตะเกียงประจำวันเกิดนะคะ เขาบอกว่าการเติมน้ำมันตะเกียงจะช่วยให้ชีวิตพบเจอแต่แสงสว่างนำทางนะคะทุกคน และในส่วนของด้านนอกติดกับลานจอดรถนะคะ ก่อนจะกลับเราก็มาแวะสักการะ องค์ปู่เวสสุวรรณนะคะ ที่เขามาตั้งได้ไม่กี่ปีเองนะคะ ทุกคนแต่แบบว่าชื่อเสียงเลื่องลือมากเลยนะคะ ผู้คนชาวบ้านแถวนี้ก็ นิยมมาขอพรนะคะ แล้วก็สมหวังดังปรารถนาทุกคนเลยค่ะ เขาก็จะมีดอกไม้ธูปเทียน เครื่องดื่มไว้ สักการะนะคะสำหรับไหว้ตามความเชื่อเนาะ แดดแรงมากๆเลยนะคะ ทุกคนแต่แบบว่าลมเย็นสบายมากเลยนะ และตอนนี้ก็มีแค่เราคนเดียวนะตรงนี้ สำหรับความเชื่อในส่วนตัวของเราเองนะ เวลาเราตั้งจิต แบบแน่วแน่นะคะ แล้วก็ขอพรขอเพียงอย่างเดียวนะคะ ปกติเราจะไม่บนนะคะ ทุกคนเราจะขอพรอย่างเดียว เมื่อเรานึกถึงปู่เวสสุวรรณนะคะ เราจะ ได้แบบว่าโอกาสที่แบบ ฉับพลันปัจจุบันทันด่วน สมปรารถนาตามที่เราขอทุกครั้งเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นตามความเชื่อนะ ใครสายมูสามารถมาแวะสักการะได้นะคะ ทุกคนของแบบนี้ต้องลองมานะคะ นอกจากจะได้ท่องเที่ยวชมสถานที่สวยๆงามๆแล้วนะคะ ยังได้บุญได้พรกลับไปด้วยนะคะทุกคน สวยงามจริงๆนะ อยากให้ทุกคนได้ลองมาแวะเที่ยวชมวัดพระบรมธาตุอำเภอบ้านตากจังหวัดตากมาง่ายๆเลยนะคะ Search Google ปักหมุดมาได้เลยค่ะทุกคน ดีงามมากๆเลย และวันนี้เราก็จะจบคลิปกันที่เท่านี้นะคะ คลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวชมที่ตรงไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ